ครับ สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามรับชม รายการของเราทางช่อง see tv นะครับ ก็หลังจาก ห่างหาย กันไปนานนะครับ ในการนำเสนอข้อมูล ข่าวสารต่างๆนะครับ วันนี้ ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ หลังจากที่ว่า เรา ยังต้องฝ่าฟันต่อสู้กับ วิกฤตของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ เราก็ยังมี ภัย จากไวรัสนะครับ นั่นก็คือ ไข้ ชิคุนกุนยาหรือไข้ปวดข้อยุงลาย และไข้เลือดออกนะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันกับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีนะครับ นายแพทย์ อภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นะครับ ท่านได้มาพูดคุยในเรื่องของ สถานการณ์ โรคชิคุนกุนยาในจังหวัดจันทบุรี
ครับ ก็เราก็คงวุ่นวายกับเรื่องโควิดกันมามากมายนะครับ แต่อีก โรคหรือสองโรคที่จะตามมาในช่วงฤดูฝนที่เราคุ้นเคยกันนะครับ โรคแรกก็คือเรื่องไข้เลือดออก นะครับ ไข้เลือดออกเราก็ทราบนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยก็มีผู้ป่วยอยู่ตลอดทุกเดือน แม้มีฝนไม่มีฝนตกก็ตามนะครับ และยิ่งเข้าเรื่องฤดูฝนแหล่งเพาะพันธุ์ยุงก็ค่อนข้างเยอะด้วย ณ วันนี้เนี่ยนะครับทั่วประเทศมีผู้ป่วยไข้เลือดออกที่เสียชีวิตแล้วหกราย นะครับ จังหวัดจันทบุรีมีผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกหนึ่งร้อยสี่รายนะครับ แต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่พื้นที่เราพบเนี่ยคือเมืองใหญ่ๆนะครับ เช่นท่าใหม่ อำเภอเมือง โป่งน้ำร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวัง ส่วนโรคที่สองที่ตามมาณวันนี้ที่มี การคิดกันมากขึ้น แล้วก็มีการพูดคุยกันมากขึ้นก็เลยก็คือชิคุนกุนยานะครับ โรคชิคุนกุนยาก็เป็นกลุ่มไวรัสเหมือนกันนะครับ ก็มาจากยุง นะครับ ในสายพันธุ์เดียวกับใกล้เคียงกับโรคไข้เลือดออกนะครับ ณ วันนี้ของจันทบุรีเองเนี่ย เมื่อปีที่แล้วนะ ปี หกสอง ที่ผ่านมาทั้งปีเรามีผู้ป่วยแค่สี่ราย แต่ณวันนี้เนี่ยผ่านมาจนถึงเข้าเดือนที่ห้า เรามีผู้ป่วยแล้วสิบเก้าราย นะครับ เขตพื้นที่ที่ที่ระบาดก็จะใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เป็นไข้เลือดออกนะครับ ก็คือท่าใหม่เมืองโป่งน้ำร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นใน ใน ในเรื่องของสองโรคนี้นะครับ ความแตกต่างหรือความสำคัญก็คือว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตมีนะครับ เท่า เท่าที่เราทราบกันนะครับว่าไข้เลือดออกเมื่อ เมื่อมีปัญหาจนกระทั่งเป็นอาการรุนแรงมีภาวะช็อกแล้วเนี่ยโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนชิคุนกุนยาเนี่ยอาการแม้จะรุนแรงในบาง บางคนนะครับ ชิคุนกุนยาต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการเนี่ยคล้ายไข้เลือดออกมากนะครับ คล้ายกันมาก การเจาะเลือดเบื้องต้นอาจจะแยกกันไม่ออก เพราะฉะนั้นอาการมีความแตกต่างในบางประเด็นเท่านั้น นะครับ อาการชัดๆของชิคุนกุนยาที่มีค่อนข้างมากก็คือเรื่องของผื่นและปวดข้อ นะครับ ปวดข้อมากๆนะครับ บางคนปวดข้อเท้าข้อมือ นะครับ บางคนปวดไปทั้งตัวก็มีนะครับ ซึ่งแยกยากนะครับ บางคนปวดมากจนกระทั่งไม่สามารถเดินเหินได้ตามปกติ ซึ่งชิคุนกุนยาเนี่ยนะครับ โดยคำแปลมันจริงๆเนี่ยก็คืออาการงอตัวนะครับ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าปวดข้อมากจนต้องนอนงอตัวนะครับ ขยับไม่ได้นะฮะ อันนี้คือเป็นลักษณะพิเศษเฉพาะของชิคุนกุนยานะครับ แต่ผื่นที่ขึ้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับใกล้เคียงกัน งั้นข้อควรระวังนะครับ ณ วันนี้เองเมื่อฝนตก ผมบอกเลยว่าแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำเริ่มมาแน่ๆนะครับ สองโรคนี้ถ้าเรากำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำนะครับ ไม่ว่าจะยุงลายยุงทั่วไปก็ตามเนี่ยนะครับ เราก็จะลดสองโรคนี้ได้คู่กันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสามารถ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ได้ เราก็จะลดโรคสองโรคนี้ได้นะครับ ส่วนการรักษา นะครับ ปัจจุบันยังไม่มียานะครับ โดยเฉพาะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดโรค แน่นอนเราคุ้นกับไข้เลือดออก การปฏิบัติไข้เลือดออกกับชิคุนกุนยาเหมือนกันนะครับ ก็คือหนึ่งเมื่อไม่มียุงก็ไม่มียุงมากัดนะครับ สองถ้ามียุงยุงไม่มากัดเรานะครับ ป้องกันไม่ให้ยุงกัดเราก็ไม่ป่วยนะครับ อันนี้เป็นสองประเด็นหลักๆอยู่แล้วนะครับ แต่การรักษาทั่วไปจะรักษาตามอาการ แต่ข้อควรระวังนะครับ ก็คือว่าสองโรคนี้มีโอกาสเลือดออก มีโอกาสเลือดออก แต่ไข้เลือดออกจะมีโอกาสเลือดออกสูงกว่าชิคุนกุนยา เพราะฉะนั้นยาที่ใช้ให้ระมัดระวังเช่น กลุ่มแอสไพรินนะครับ กลุ่มยาต้านการอักเสบบางชนิด นะครับ ที่ทำให้เกิดเลือดออกง่ายนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดโอกาสเสี่ยงสำหรับการเสียชีวิต แล้วก็อวัยวะล้มเหลวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นทั่วๆไปในสถานการณ์ของจังหวัดจันทบุรี เมื่อเมื่อพาหะคือยุงนะครับ เมื่อคนในบ้านมีเชื้อหนึ่งคนนะครับ ยุงเป็นพาหะกัดคนที่มีเชื้อ ก็จะสะสมอยู่ในตัวของยุงแล้วไปกัดอีกคนหนึ่งก็จะปล่อยเชื้อตัวนั้นเข้าอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นในบ้านใดก็ตามที่มีผู้ป่วยสังเกตนะครับ ถัดๆไปก็จะป่วยตามกันนะครับ อันนี้เป็นข้อข้อบ่งบอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่ติดต่อกันระหว่างคนต่อคนแต่มีพาหะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือการกำจัดพาหะเป็นตัวนำพาโรคนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นยุงนะเราต้องต่อสู้กับมันอีกแล้วนะครับนะที่ผ่านมาเนี่ยเราต่อสู้กับเรื่องของไวรัสบางชนิด นะมาเรื่อยๆ ณ วันนี้เราต้องต่อสู้กับยุงอีกแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับว่าเอ่อเรื่องของกำจัด แหล่งเพาะพันธุ์ยุงเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคนี้นะครับ แล้วก็การป้องกันไม่ให้ยุงกัดเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พวกเราต้องปฏิบัตินะครับ ครับแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยต้องพูดเลยว่าความความหลายๆโรคมาพร้อมๆกันนะครับโควิดก็มีไข้ ไข้หวัดใหญ่ก็มีไข้ ไข้หวัดบางคนก็มีไข้ นะ ไข้เลือดออกก็มีไข้ ชิคุนกุนยาก็มีไข้นะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่คำว่าไข้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้จะแยกได้อย่างไร ในส่วนของไข้เลือดออกหรือชิคุนกุนยาเนี่ย ในส่วนลักษณะที่แตกต่างกันของไข้เลือดออกเราพูดเสมอเลยไข้สูงลอย นะครับ ไข้สูงไม่ยอมลงเลยนะครับ ไม่มีช่วงไข้ไข้ลงเลย อันนี้ต้องระวังเลยนะครับ ยิ่งมีอาการปวดท้องอาเจียน ยิ่งต้องระวัง ปวดเมื่อยตามตัวแน่นอนต้องมี ปวดหัวต้องมี ปวดรอบกระบอกตาต้องมี นะครับ ส่วนชิคุนกุนยาอาการคล้ายไข้เลือดออก แต่จะมีอาการปวดข้อตั้งแต่น้อยไปจนถึงหามากนะครับ บางคนเนี่ยใช้คำว่าขาอ่อนแรงจนเดินไม่ได้ จริงๆมันคือปวดจนกระทั่งไม่สามารถเดินเหินได้ และสิ่งสำคัญก็คืออาการผื่นที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าอาการของชิคุนกุนยาเนี่ยผื่นจะขึ้นค่อนข้างเห็นชัดเลยนะครับว่ามันเป็นผื่นเลย ไม่เหมือนกับไข้เลือดออก ไข้เลือดออกเนี่ยหลังจากไข้ลงแล้วถึงจะเริ่มมีผื่นนะครับ แล้วผื่นก็จะห่างๆจางๆนะครับ จะไม่ไม่เหมือนกับชิคุนกุนยาทีเดียวนะ แต่ถามว่าสองโรคนี้แยกออกจากกันแล้วมีประโยชน์ในการรักษาไหม มีครับ เนื่องจากไข้เลือดออกเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าชิคุนกุนยานะครับ แต่ชิคุนกุนยาเนี่ยเป็นแล้วทรมาน ทำให้กิจวัตรประจำวันเราทำไม่ได้เลยนะครับ โรคทุกโรคมันไม่ค่อยไม่ไม่ได้เดินเดินเรียง เรียงกันมาหนึ่งสองสามโรคที่หนึ่งหมดถึงจะมาโรคที่สองโรคที่สองหมดถึงจะมาโรคที่สามไม่ใช่นะครับทุกทุกอย่างทุกโรคที่มาเนี่ยมันเรียงหน้ากระดานกันมานะครับโควิดเป็นโรคทางเดินหายใจเมื่อเราป้องกันได้ดีโรคระบบทางเดินหายใจทั่วๆไปก็จะลดลงด้วยเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่เราจะลดลงด้วยส่วนไข้เลือดออกชิคุนกุนยาเป็นโรคอีกระบบหนึ่งที่ไม่ใช่ติดต่อทางทางทางเดินหายใจมีพาหะคือยุงเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันมาพร้อมกันได้ ความน่ากังวลใจน่าเป็นห่วงก็คือ แยกยากในช่วงเริ่มต้น นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังหลายๆโรคนะครับที่จะมาพร้อมๆกันณวันนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามบ่งบอกว่าถ้าไม่แน่ใจ ก็แนะนำว่าเข้าสู่ไปปรึกษาที่รพสตใกล้บ้านหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านจะดีที่สุดครับ